เมนูเนื้อเนื้อนุ่มนุ่มหอมหอมแซ่บแซ่บ นะครับ ถ้า มาที่ ลุงนัยโภชนาพัฒนาการยี่สิบนะครับ นี่แหละครับผัดกะเพราเนื้อ นอกเหนือจาก เมนูก๋วยเตี๋ยวนะครับเปื่อยๆ นะครับเนื้อเปื่อยเนื้อตุ๋นนะครับ อร่อยอร่อยทั้งนั้นลูกชิ้นเด้งๆหอมหอมมาแต่ไกลนะครับสบายนางกรอบๆเส้นนุ่มๆนะครับ นอกเหนือจากเมนูดังที่ผมกล่าวมานะครับ แนะนำครับเมนู ผัดกะเพราเนื้อครับสายเนื้อชอบแน่นอนครับเนี่ย เนี่ยน้ำขลุกขลิกน้ำขลุกขลิกนะครับผัดกะเพราเนื้อครับราดข้าว สุดยอดสุดยอดเลยครับพี่น้องสุดยอดสุดยอดเลยครับในการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดก็แนะนำนะครับสุดยอดแน่นอนครับ ผัดกะเพราเนื้อครับสายเนื้อชอบแน่นอนครับเนี่ย เนี่ยน้ำขลุกขลิกน้ำขลุกขลิกนะครับผัดกะเพราเนื้อครับราดข้าว สุดยอดสุดยอดเลยครับพี่น้องสุดยอดสุดยอดเลยครับในการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดก็แนะนำนะครับสุดยอดแน่นอนครับ ผ่านมาแวะมาก็มาลองชิมดูได้นะครับ อร่อยถูกใจนะครับแล้วก็บอกต่อกันได้นะครับ หรือจะโทรมาจะไลน์แมนมานะครับ พี่น้องไรเดอร์ วิ่งมาที่นี่ประจำนะครับต้องบอกว่ายกนิ้วให้ครับ ร้านลุงใน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น อร่อยมากๆพัฒนาการยี่สิบราคากันเองครับ <laughs> ราคากันเองครับอร่อยอร่อยแบบคนสายเนื้อสายชอบเนื้อแบบ เนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อยต้องนี่ต้องที่นี่ครับลุงนัยโภชนา